สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแกะของนะครับ มีของมาส่ง1ชิ้นนะ เก็บเงินปลายทางมา ก็เนี่ยมาจาก นี่ช็อปเซล อะไรเนี่ยอำเภอเมืองปทุมธานีนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไร ขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ
อันนี้ก็เก็บปลายทางมาใช่ไหมครับ
เก็บเงินปลายทาง379 บาทครับ แต่คิดว่าผมไม่ได้สั่งนะรายการนี้ ก็เป็นกางเกงยีนนะ
เกงยีนเด็กด้วยนะ
นี่นะ ไอสัตว์ เดี๋ยวนี้หากินกันแบบนี้ครับ ไม่น่ารักเลย ต้องแกะอีกไหมเนี่ย
เอาไปให้หลานใส่กางเกงเด็กขนาดนี้
ทุกคนดูนะ คุณคิดว่าผมใส่ได้ไหมเนี่ย
300
นี่ เอวอย่างเงี้ย
แกะออกมาเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
คุณคิดว่าผมใส่ได้ไหม ขออนุญาตแกะแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ไม่ได้ตังคืนช่างแม่งไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวกูแจ้งความแน่นอน หากินแบบนี้นะ ดูนะ นี่มึงว่ากูใส่ได้ไหมเนี่ย
น่ารักเชียว
379 บาท ไอ้เหี้ย
ตลาดนัดน่าจะ199ไม่ถึงด้วย
โอ้ เดี๋ยวไปแจ้งความแน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะลองโทร ดูดิว่ามันโทรติดไหมไอ้เบอร์ที่มันส่งมา กับถุงเนี่ย
เป็นวิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะลองโทรนะว่าโทรติดไหม ก็รับมาแบบงงๆอะเนาะ เพราะว่า ปกติผมรับแบบสั่งของเก็บเงินปลายทางอยู่แล้ว ก็เลยรับมา 065 622 325 อะไรเนี่ย มันไม่ครบหรือเปล่าไม่รู้นะ ที่อยู่114/56 หมู่ 1 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานีนะครับ 12000
ที่อยู่ก็อาจจะปลอมนะ
ผู้ส่งช็อปเซลนะ ผู้ส่งช็อปเซล เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนึง นี่นะครับ
ผมว่าที่อยู่ก็น่าจะปลอมนะครับ
เลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ The number you dial
หรือมันขาดเลขหนึ่งไปวะ
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ต้องเดี๋ยวไปแจ้งความดีกว่า โอเคนะครับทุกคน ทำมาหากินแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ กะว่าแบบผมโอนเงินไปเสร็จปุ๊บแกะมาเฮ้ย300กว่าบาทไม่เป็นอะไร แต่ ใช่300กว่าบาทมันก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่า ถ้าไปหากินกับคนอื่นแบบนี้อีกผมไม่โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปแจ้งความ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คลิปดีๆมีสาระแบบนี้ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รู้กันเยอะๆเนาะ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปแจ้งความก่อน สวัสดีครับ